ถูกพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาด ส่งผลให้บัญชีเงินเดือนถูกอายัด หรือทางบริษัทไม่สามารถที่จะจ่ายเงินเดือนให้ได้ เนื่องจากว่ามีหนังสือจากเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ในการให้นำเงินส่งเข้าไปยังกรมบังคับคดี แบบนี้เงินเดือนที่ไม่เข้าบัญชีประจำของเรานั้นเนี่ยสามารถขอรับได้หรือไม่และมีวิธีการอย่างไร โอ้อันนี้ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจนะคะ ก่อนอื่นจริงๆฝนเองก็เคยทำคลิปว่าหลังจากที่ถูกพิทักษ์ทรัพย์แล้วเนี่ยเราต้องดำเนินการอย่างไรบ้าง อันนี้ทบทวนสั้นๆหนึ่งก็คือให้การสอบสวนเกี่ยวกับกิจการและทรัพย์สินต่อเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ พร้อมกันนั้น 2 ก็คือให้ขอเปิดบัญชีธนาคาร เมื่อเวลาที่มีเงินเดือนเข้ามาเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ก็จะได้นำเงินเดือนนั้นเข้าบัญชีนั้นนะคะ และ 3 ก็คือขอในเรื่องของค่าเลี้ยงชีพ เพื่อที่จะ กำหนดเป็นรายเดือน ซึ่งเงินค่าเลี้ยงชีพนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะนำมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของเราได้โดยปกติ โดยที่ไม่ต้องนำไปชำระหนี้ใด ๆนะคะ เพราะว่าเงินที่หักไว้ในคดีเนี่ยจะต้องจัดสรรมาชำระหนี้ให้กับเจ้าหนี้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็อันที่ 4 ก็คืออาจจะมีหนังสือไปยังหน่วยงานเพื่อที่จะแจ้งให้ทราบว่าให้นำส่งเงินเดือนของเราเข้ามายังกรมบังคับคดีนะคะ กรณีที่หน่วยงานยังไม่ได้หนังสือแต่ไม่ได้รับเงินเดือนเพราะว่าบัญชีนั้นถูกอายัด อันนี้คือ 4 อย่างที่ควรทำพร้อมกัน คราวนี้มีคำถามเพิ่มเติมซึ่งฝนเองก็ลืมอธิบายไป ถ้าสมมุติว่า เมื่อกี้เลยคือบัญชีธนาคารถูกอายัดส่งผลให้เงินเดือนนั้นไม่สามารถจะโอนเข้าบัญชีได้ หรือ หน่วยงานของเราไม่สามารถที่จะนำเงินเข้าบัญชีได้ เพราะมีหนังสือจากเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ให้ถูกอายัด ดังนั้นวิธีการนะคะ เงินนั้นซึ่งเป็นเงินเดือนที่เราทำงานมาครบแล้ว เรามีสิทธิ์ได้รับตามกฎหมาย ซึ่งมีสิทธิ์ได้รับแค่ไหนเพียงใดนั้นขึ้นอยู่กับความจำเป็นและค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นที่เราจำเป็นจะต้องแจ้งให้เจ้าพนักงานพิทักษ์ทราบ แต่อย่างไรเสียก็คือไม่เกิน70%ของรายได้ของเรา และถ้าใครที่มีเงินเดือนไม่ถึง 20,000 บาทนะคะ ก็สามารถที่จะอาจจะได้รับทั้งหมด อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับในส่วนของรายละเอียดของค่าใช้จ่ายที่เราจำเป็นจริงๆด้วย แล้วก็ดุลพินิจนะคะ เพราะเรื่องนี้ไม่มีกฎหมายกำหนดไว้ว่าต้องจ่ายให้เท่าไหร่ เอาละคราวนี้มาพอยต์ไปที่ประเด็นว่าเฮ้ยแล้วถ้าเราไม่ได้รับเงินเดือน แล้วต่อมาเราไปให้การสอบสวนต่อเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ เงินเดือนเดือนนั้นที่ไม่ได้รับ หรืออาจจะกระบวนการล่าช้าไปถึง 2 เดือนที่ไม่ได้รับ แล้วเงินเดือน 2 เดือนหรือ 3 เดือนนั้นน่ะเรามีสิทธิ์ได้รับหรือไม่และต้องทำอย่างไรบ้าง อันนี้อันดับแรกก่อน 1 มีสิทธิ์ได้รับนะคะ แต่ก่อนที่จะรับนั้นนะคุณต้องรู้ก่อนว่าเงินนั้นอยู่ณที่ใด เพราะต้องยอมรับนะคะว่าในรูปแบบของบริษัทเดี๋ยวนี้เขาก็คือจะมีการโอนแบบครั้งเดียวครบกันไปหมด ดังนั้นถ้าไม่สามารถที่จะโอนเข้าบัญชีได้ เพราะบัญชีถูกปิดไปแล้วนั้นเนี่ยเงินส่วนนี้ก็คือจะกลับเข้ามาที่บริษัท ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็ไม่ได้อาจเกิดขึ้นบ่อยดังนั้นไม่แน่นะคะว่า ฝ่ายบุคคลหรือว่าฝ่ายบัญชีการเงินอาจจะไม่ทราบว่าเงินไม่สามารถที่จะทำรายการได้ครบ ซึ่งถ้าบัญชีถูกอายัดนั่นหมายความว่าเงินยังไม่ถูกจ่ายไปยังบัญชีของเรา เงินก็ยังอยู่ในบริษัทของเรา ค่าจ้างเราก็ยังมีสิทธิ์ได้รับเหมือนเดิม หรือ 2 เงินนั้นเข้าไปอยู่ในกรมบังคับคดีแล้ว เพราะว่าทางหน่วยงานของเราได้รับหนังสือแจ้งจากเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ ส่งผลให้เงินของเราอยู่ในคดี ดังนั้นไม่ว่าจะกรณีที่ 1 คือเงินอยู่ที่บริษัท หรือ 2 เงินอยู่ที่กรมบังคับคดีแล้วเนี่ยหน้าที่ของเราก็คือไปรู้ก่อนว่ามันเป็นข้อไหน ถ้าเงินอยู่ที่บริษัท ก็ขอให้บริษัทนำส่งเงินของเรานั้นเนี่ยเข้าไปยังกรมบังคับคดี แล้วก็เอาหลักฐานที่บริษัทนำส่งนั่นแหละค่ะ แจ้งให้เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ทราบว่ามีการนำส่งเงินของเราแล้วนะ เมื่อวันนั้นวันนี้เป็นจำนวนเท่านั้นเท่านี้บาทแนบหลักฐานไป เพื่อให้เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์เนี่ยนำเงินจำนวนดังกล่าวเนี่ยออกจากบัญชีเพื่อที่จะไปจ่ายค่าเลี้ยงชีพให้เราตามที่เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์กำหนดให้ หรือถ้าเงินนั้นบริษัทได้ส่งเข้ามายังในกรมบังคับคดีเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้ขอหลักฐานที่บริษัทว่าส่งไปเมื่อไหร่จำนวนเท่าไหร่อย่างไรบ้าง เพื่อที่จะนำหลักฐานนี้ส่งให้เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ เพื่อเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์จะได้นำเงินส่วนนี้โอนเข้าบัญชีเราตามกำหนดค่าเลี้ยงชีพที่เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์อนุญาตให้เราได้รับค่าเลี้ยงชีพเคลียร์นะคะ ประเด็นนี้ส่วนว่าควรที่จะไปขอค่าเลี้ยงชีพไปให้การสอบสวนเมื่อไหร่นั้นนะโดยปกติก็คือจะทำกัน2กลุ่มเวลานะคะ กลุ่มแรกก็คือเมื่อได้รับหมายจากเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ให้ไปดำเนินการ ซึ่งถ้าอยู่ต่างจังหวัดคุณก็สามารถที่จะไปดำเนินการให้การสอบสวนต่อเจ้าหน้าที่ณสำนักงานบังคับคดีที่ท่านสะดวก ซึ่งก็ต้องโทรนัดหมายกันก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าที่สำนักงานบังคับคดีนั้นเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ไม่ได้มีเป็นจำนวนมาก ก็อาจจะติดภารกิจประจำอื่นอยู่ก็ควรที่จะมีการโทรนัดหมายล่วงหน้า แต่ประเด็นนี้จะมีข้อด้อยอยู่ตรงที่ว่า เจ้าพนักงานบังคับคดีท้องที่ค่ะมีหน้าที่ในการดำเนินการแทนแล้วก็รวบรวมบรรดาสรรพเอกสารคำร้องคำขอต่างๆของเราเนี่ยเพื่อส่งไปให้เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ในส่วนกลางที่เป็นเจ้าของสำนวนเป็นคนพิจารณาและมีคำสั่ง ดังนั้นกระบวนการนี้อาจจะล่าช้ากว่าการที่ไปดำเนินการโดยตรงณกรมบังคับคดี ซึ่งโดยปกติที่ฝนดำเนินการก็เสร็จสิ้นภายในครึ่งวันนั่นแหละค่ะ ก็ทั้งให้การสอบสวน ทั้งขอรับค่าเลี้ยงชีพ ทั้งขอให้ออกหนังสือในเรื่องของอายัดเงินเดือนนำส่งเงินเดือน แล้วก็ในส่วนของหนังสือที่ให้เปิดบัญชีธนาคาร การดำเนินงานของเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ขอบอกไว้เลยนะคะว่าดำเนินงานด้วยความรวดเร็ว แล้วก็มีการทำหน้าที่สับเปลี่ยนแทนกัน แล้วก็เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ให้คำแนะนำเป็นอย่างดีมาก แล้วหลายคนก็ถามฝนว่าควรที่จะให้การสอบสวนณบังคับคดีท้องที่ที่เราสะดวก หรือให้การที่ ส่วนกลางดีอันนี้แล้วแต่ความสะดวกเลยนะคะเพราะฝนเองก็บอกไปแล้วว่าถ้าส่วนที่เราสะดวกนั้นนะอาจจะประหยัดในเรื่องของค่าใช้จ่ายแต่ว่าอาจจะมีในเรื่องของเงื่อนเวลาอาจจะไม่ได้รวดเร็วเหมือนกับที่ส่วนกลาง ส่วนส่วนกลางนั้นน่ะก็ดำเนินการและเสร็จภายในครึ่งวันในเรื่องของบรรดาเอกสารให้เราไปดำเนินการต่อนะคะแต่ว่า ก็มีในเรื่องของค่าใช้จ่ายค่าเดินทางทุกๆอย่างก็แล้วแต่ความเหมาะสมของท่านเมื่อกี้พูดถึงกรณีแรกที่ได้รับหนังสือนะคะกับกรณีที่2ถ้ายังไม่ได้รับหนังสือหรือหมายแจ้งว่าต้องไปให้การสอบสวนแต่ปรากฏว่าบัญชีถูกอายัดไปเรียบร้อยแล้วแน่นอนค่ะคนเราในการทำงานนั้นน่ะก็มีความจำเป็นที่ต้องใช้จ่ายถ้าบัญชีถูกอายัดก็ไม่สามารถจะใช้ชีวิตอย่างปกติสุขอย่างเคยได้ดังนั้นแม้ยังไม่ได้รับหมายเรียกให้การสอบสวนเกี่ยวกับกิจการและทรัพย์สินในกรณีนี้ท่านสามารถที่จะติดต่อไปยังกรมบังคับคดีส่วนกลางได้นะคะเพื่อที่จะพูดคุยหารือแล้วก็อาจจะนัดวันซึ่งตามที่ท่านสะดวกเลยค่ะจะไปที่ส่วนกลางหรือในบังคับคดีที่ท่านสะดวกดังนั้นถ้าท่านติดต่อไปโดยที่ท่านยังไม่ทราบข้อมูลคดีว่าหมายเลขคดีแดงของท่านคือเลขคดีอะไรนั้นเนี่ยท่านเองก็คงจะต้องโทรไปสอบถามข้อมูลที่ศาลล้มละลายกลางเพื่อให้ได้ข้อมูลเลขคดีแดงก่อน หลังจากที่ท่านได้ข้อมูลจากศาลล้มในเรื่องของเลขคดีแดงแล้วเนี่ยท่านก็โทรไปยังกรมบังคับคดีเพื่อที่จะปรึกษาหารือแล้วก็สอบถามว่าเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์เจ้าของสำนวนของท่านนั้นคือท่านใดแล้วก็สามารถปรึกษาไปในรายละเอียดได้อันนี้ confirm นะคะว่าเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ทุกท่านยินดีที่จะให้ความรู้ให้ข้อมูลได้อย่างเต็มที่แล้วก็มีความน่ารักมากในการที่จะช่วยเหลือเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาคลายทุกข์ให้กับคนที่มาติดต่อขอบคุณสำหรับคำถามนะคะที่จะช่วยกันเติมเต็มในประเด็นเล็กๆน้อยๆให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นเพราะบางครั้งต้องยอมรับว่าฝนเองก็พูดไปโดยที่ ลืมนึกถึงประเด็นเล็กน้อยและที่สำคัญเหมือนเดิมค่ะช่องของเราที่มีคลิปเยอะได้ขนาดนี้ก็เป็นเพราะคำถามที่เติมเต็มให้กันและกันแล้วก็ขอบคุณนะคะทุกคำถามที่ถามมาเนี่ยทำให้ฝนเนี่ยได้อัดคลิปเพื่อที่จะอธิบายให้มีความกระจ่างชัดและช่องของฝนก็อย่างที่บอกอะค่ะว่าตั้งใจที่จะเป็นแหล่ง รวมความรู้ภาคปฏิบัติในเรื่องของคดีล้มละลายหรือว่าการเจรจาหนี้เพราะว่าฝนเองโดยส่วนตัวก็มีประสบการณ์ในการทำด้านนี้มาโดยเฉพาะกว่า 15 ปีอยากที่จะแบ่งปันเรื่องนี้เป็นเหมือนกับวิธีการละสั้นเพราะว่าเรื่องอย่างนี้ก็ต้องยอมรับนะคะว่าถ้าเราไม่ได้ทำไม่ได้ปฏิบัติอย่างบ่อยๆเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะทราบในรายละเอียดปลีกย่อยดังนั้นในเมื่อฝนใช้เวลา 15 ปีในการเรียนรู้มันฝนว่าก็เป็นเรื่องราวดีๆที่อยากจะนำมาแบ่งปันเผื่อเป็นองค์ความรู้วันหนึ่งวันใดฝนจะไม่อยู่อย่างน้อยคลิปของฝนก็ยังถือเป็นอีกแหล่งข้อมูลในการที่จะค้นคว้าหาความรู้กัน แล้วก็เหมือนเดิมนะคะคือคลิปที่ฝนแชร์เนี่ยเป็นเรื่องของภาคปฏิบัติณช่วงเวลาหนึ่งดังนั้นในตอนนี้ก็คือเดือนกันยายนปี 2566 ถ้าท่านใดมาดูคลิปนี้หลังจากนี้เป็นระยะเวลานานแล้วก็อาจจะจำเป็นจะต้องตรวจเช็คกฎระเบียบข้อกฎหมายเพื่อที่จะให้มันอัปเดตอยู่ตลอดเวลา วันนี้อาจจะมีเวลาว่างนิดนึงก็เลยจัดไป2คลิปเลยนะคะ ก็วันไหนที่มีเวลาว่างแล้วก็มีหัวข้อที่น่าสนใจก็จะพยายามทำคลิปเพื่อที่จะเผยแพร่เก็บสต็อกไว้ถ้าท่านใดอยากจะพูดคุยกับฝนก็สามารถจะแอดไลน์ QR code ที่หน้าปกคลิปได้ฝนเป็นคนพูดคุย แล้วก็ในการพูดคุยกับฝนก็เหมือนเดิมค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่าย ถ้าฝนตอบได้ก็จะตอบเลย หรือถ้ามีรายละเอียดต้องโทรคุยกัน ฝนก็จะแจ้งเบอร์พร้อมกับเวลา แต่เน้นย้ำนะคะว่าขอให้โทรในช่วงเวลาที่ฝนแจ้งในวันนั้นๆเท่านั้น แล้วก็วันอื่นถ้าจะพูดคุยยังไงก็นัดหมายเวลากันได้ ไม่มีค่าใช้จ่าย จะมีค่าใช้จ่ายก็ต่อเมื่อตกลงว่าจ้างกัน ซึ่งหลายๆท่านก็ได้รับคำปรึกษาแบบฟรีๆ อันนี้ก็ไม่ได้ซีเรียส เพราะว่าตั้งใจจะแบ่งปันอยู่แล้ว ถ้าเป็นช่วงเวลาที่เราสามารถทำได้ ส่วนท่านใดที่อยากที่จะสนับสนุนเหมือนเดิมค่ะ ฝนมีหนังสือที่เขียนในภาคปฏิบัติเรื่องของการแก้ไขปัญหาหนี้ แก้ไขสภาพคล่องทั้งหนี้บุคคล หนี้ธุรกิจ แล้วก็โดยเฉพาะในเรื่องของล้มละลาย อันนี้เป็นหนังสือกลุ่มกฎหมายในภาคปฏิบัติก็ราคาเล่มละ 200 บาท ส่วนหนังสือที่เขียนเกี่ยวกับเรื่องของแนวความคิดที่เขียนกับลูกสาววัย 10 ขวบเป็นการแลกเปลี่ยนกันเป็นคล้ายๆเป็นไดอารี่ ซึ่งผลว่าแนะนำนะคะ ถ้าเป็นไดอารี่ครอบครัวได้ก็จะเป็นอะไรที่เป็นน่ารักอีกแบบหนึ่ง แต่หลายๆท่านก็ยอมรับนะคะว่าไม่ค่อยที่จะชอบอ่านหนังสือสักเท่าไหร่ชอบฟังคลิปมากกว่า ไม่เป็นไรค่ะ หนังสือของฝนมีสต็อกอยู่เยอะ ดังนั้นถ้าไม่ชอบอ่านหนังสือก็ซื้อเป็นที่ระลึกแล้วก็ขอลายเซ็นได้นะคะ สามารถที่จะแอดไลน์แล้วก็แจ้งมาได้นะคะ ว่าต้องการเล่มไหนยังไงบ้างเดี๋ยวฝนส่งรายละเอียดให้พร้อมลายเซ็นและข้อความใดๆ ยินดีเซ็นให้ แล้วก็ขอบคุณมากค่ะที่สนับสนุนกันมาโดยตลอด ยังไงก็ฝากกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นการแบ่งปันความรู้ และที่สำคัญก็ฝากให้กำลังใจกันได้ เพราะทุกคอมเมนต์ฝนได้อ่าน แต่ว่าบางคอมเมนต์อาจจะได้ตอบบ้างไม่ได้ตอบบ้างขึ้นอยู่กับช่วงเวลา แต่ขอให้รู้ว่าขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ค่ะ แล้วก็สัญญาว่าจะทำคลิปไปเรื่อยๆ แล้วก็หลายท่านที่ถามมาก็ต้องขออภัยนะคะ บางช่วงเวลาที่ฝนไม่ได้ตอบคือติดภารกิจยาวนาน แล้วก็อาจจะมีงอนกันถึงขั้นบล็อกไป อันนี้ก็ขออภัยจริงๆ เพราะฝนบอกแล้วว่าฝนทำโดยที่ไม่ได้มีเจตนาที่จะในเรื่องของค่าใช้จ่ายใดๆ ดังนั้นการตอบคำถามบางครั้งก็ บางท่านอาจจะโชคดีช่วงเวลาว่าง แต่บางท่านก็คืออาจจะ ส่วนติดภารกิจต่อเนื่อง ยังไงก็ขอให้ใจเย็นๆ หรือถ้านานแล้วยังไงส่งสติกเกอร์มาทักทายกันได้นะคะ เพราะวันหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าได้รับข้อความจากเพื่อนๆสมาชิกหลายท่านมาก โดยส่วนตัวอยากที่จะตอบให้กับทุกๆท่าน แต่ว่าเรื่องบางเรื่องมันเป็นเรื่องเฉพาะ และฝนเองก็อยากจะตอบคำถามด้วยตัวเอง เพราะว่าเรื่องบางเรื่องถ้าให้คำปรึกษาที่ไม่ถูกต้องไป เดี๋ยวจะนำไปใช้แล้วมันเป็นผลเสียแล้วจะเกิดผลกระทบกับท่านโดยตรง เพราะคนที่ได้รับผลกระทบคือตัวท่านไม่ใช่ตัวฝน ดังนั้นเป็นห่วงกัน ไม่อยากที่จะรีบตอบ แต่ว่าไม่สามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้ แต่บางท่านโชคดีนะคะ ไลน์มาแล้วก็ ได้พูดคุยแล้วก็ตอบสำเร็จไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ยินดีด้วยค่ะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับฝนด้วยนะคะ แล้วก็ฝนเองก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านในการที่จะ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าหรือแก้ไขปัญหาในอนาคต รวมถึงที่สำคัญก็คือ วันนี้เราอาจจะไม่ได้เจอปัญหา แต่ ถ้าเรามีการป้องกันหรือมีความรู้ที่มากพอ มันก็ช่วยในเรื่องของการบรรเทาปัญหาที่จะเกิดขึ้นได้ รวมถึงการป้องกันไม่ให้ปัญหานั้นเกิดขึ้น ยังไงก็ขอบคุณในการเป็นกำลังใจ แล้วก็สามารถสั่งซื้อหนังสือกันได้นะคะ เพราะว่าขอบอกหนังสือมีสต็อกพร้อมส่งทุกเล่ม เพราะว่าฝนขายด้วยตัวเองไม่ได้ ขายผ่านช่องทางอื่นใดทั้งสิ้นสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ